เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
16:06 น.ศาลอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวไมค์-แอมมี่เพิ่มกฎเข้มใส่กำไล EM ติดตามตัวด้านรุ้งปนัสยาชวดถอนประกันเหตุมีพฤติการร้ายแรง 16:24 น.ภูมิใจไทยเตรียมประชุมใหญ่เลือกกรรมการสรรหาผู้สมัครสส19 ธันวาคมนี้จังหวัดนครราชสีมาสุภชัยปัดข่าวลือยุบสภาเหตุเป็นอำนาจนายกรัฐมนตรีและยืนยันแล้วไม่ยุบ 16:37 น.นิโรธปัดไม่รู้จะยุบสภาหรือไม่บอกขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรียืนยันพลังประชารัฐไม่กังวลเรื่องบัตรเลือกตั้ง2ใบ 16:43 น.ไทยสร้างไทยเสนอทางออกประเทศแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 256 โพคิงชี้หากยังไม่มีการแก้รัฐธรรมนูญวิกฤตบ้านเมืองก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข ล่าสุด 16:50 น.สหรัฐเผยวัคซีนโมเดอร์นา1ล้านโดสที่สหรัฐมอบให้ถูกส่งถึงไทยแล้ว
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup